สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ดูบ้าน บ้านของน้องพริกไทยถ่ายโดยพี่หมีเล่นโดยน้องไทยจัดบ้านโดยนายุ ออกแบบบ้านโดยอันจ๋ายบางอันไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะ ดูกันเลย นี่นะคะก็เป็นเอ่มตู้เก็บรองเท้า รองเท้าเห็นไหม ตู้เก็บรองเท้านะคะตู้ก็จะก็จะไม่มีรองเท้าอะไรใช่ไหมคะ
อันนี้เป็น
เอ่มไอ้นี่
ที่วางของนะคะไป
ใช่ค่ะ
มาดูตรงนี้เลยค่ะ ลิ้นชักนะคะ เอ้ยไม่ใช่ต้องเป็นทีวีก่อนสิ นี่ค่ะ
เป็นทีวี
สี่สิบนิ้ว
ใช่ค่ะใหญ่อลังการมากเลยขนาดนี้ยังใหญ่เลยใช่ไหมคะ
เทียบกับน้องบิ๊กไทยแล้วเทียบไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ย เอิ่มพ่อกับแม่เราซื้อมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปดูที่
นี่ก็คือ
ตรงเอิ่มโซนเก็บของเล่นเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ ไปนั่งดูสิ ค่ะค่ะนั่งได้ค่ะเลยเราไปดูอย่างอื่นกันเลยนะคะ
นี่นะคะก็คือลิ้นชักไอ้นี้ลิ้นชักอันนี้นะคะก็ไอ้นี้ก็มีจดหมายแล้วก็ตังแล้วก็มีเล่มแจก นะคะ ก็มีกล่องเป็นพวกอะไร เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกที่ตบมือเป็นเสื้อ
เป็นรูปเสื้อนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นกระเป๋าแล้วก็กล่องก็กล่องแล้วก็สุดท้าย ของของน้องพริกไทย
อันสุดท้ายค่ะ
ก็มีอะไรก็ไม่รู้อีก
โอเคแค่นั้นแหละ ต่อไปเอ่อเรามาดูอย่างอื่นกันเลย มาดูห้องน้ำกันนะคะ
แชร์ไม่ได้พี่สิงห์ไม่ได้แชร์เลย มันแล้วมันก็พูดกับพี่สิงห์ว่า
นี่นะคะห้องน้
กูเลยบอกให้กูรีบไปรีบไปเถอะ
อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะ
ำอ่างล้าง
บอกให้รีบรีบยกเลยบอกทิ้งมาเร็ว
ค่ะ
แล้วทีนี้ใจเย็นอยู่นะ
อ่างล้างหน้านะคะ
นี่นะคะ
มันแม่
อันนู้นก็จะเป็นพวกสบู่ที่
ไอ้นี่ก็ก็
เลวมาก
คลายน้ำนะคะ
แล้วยูมาบอกบอกรีบทิ้งเร็วเร็ว
ได้แค่ ที่สระผมนะคะแล้วก็อันมาเป็นยาสีฟันกับ
แล้วพี่อะไม่
อันนั้นเป็นฝักบัวค่ะแล้วก็มีที่ปรับน้ำอุ่นนะ
ยุไม่น่าใจอ่อนไอ้พวกนี้ใจอ่อนเอารถทิ้งเอารถไว้เลยมันก็ไม่มีปัญหาเกิดซวย
แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็เป็น
นี่เป็นส้วมค่ะที่รอง
ปล่อยรถทิ้งไป
ยาใหญ่สูตร
มีที่รองด้วย มีที่รองด้วย
ยาสูตร
โอเค
คลอดแล้วจบเลย
ส้วมก็มีด้วยเอ๊ะ
ตามไม่อยู่แล้ว มัน
ไอ้นี่ก็เป็นยาสีฟันกับแปรงสีฟันนะคะ
ความแบบนิสัย
โอเค เราไปดูอย่างอื่นกันเลย
เอ้ย
เราทำการ
ผมพูดดี
เออจ่ายถูกไม่อะไรก็มี
ปิดไฟ
ไปดูที่ตู้
จ่าย
ตู้เย็น
ไปไหนกันนะทำอะไรกัน
นี่นะคะใหญ่มากเลยนะคะ
ไปตรงนู้นไปเถอะไปไปไปไหนก็ไปสองคนอ่ะ
จะหายได้ไงเปิดประตูหลังบ้านไว้อะยังไม่มีอะไรหายเลย
นี่ไงคะ
นุ้ยยังบอกมิวเลย
ก็มีพวก
ปิดไฟ
ถ้าน้ำมันมิวหายมีนุ้ยคนเดียวละเอา
แม่จ๋า
มึงขโมยน้ำมันใช่ไหม
อยากเห็นเกาลัดอยู่ในตู้เย็นอ่ะ
ขโมยน้ำมันไม่รู้จะขโมยอะไรดี จะกินเหรอ แม่งก็
นี่มีเกลัดนะคะ
แล้วแพง
แพงมากเลย
แล้ว
บักบ้า
นะเว้ย
เอ้ยไม่ต้องบีบีบูบูแล้วก็บาย
แกะง่ายไม่ต้อง ต้องมานั่งใช้เล็บจิ
บาย
ไอ ไอไอไอ
แล้วยู
love love love.
ยูยูยู